สวัสดีครับวันนี้ก็มีข่าวดีมาแจ้งสำหรับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับเรื่องราวดีๆนะครับผมเองขวัญชัยเปียทัศน์นะครับ ก็ต้องยอมรับครับจริงๆแล้วเนี่ยเศรษฐกิจณขณะนี้เนี่ยนะครับเราก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของทิศทางการบ้านการเมืองของเรานะครับโดยเฉพาะเรื่องของ เศรษฐกิจในด้านของการเกษตร ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยครับจากการวิเคราะห์สถานการณ์นะฮะจากการที่เราอยู่วงการเกษตรเราก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเกษตรอย่างแน่นอนนะครับคำว่าเกษตรตรงนี้เนี่ยนะครับเราต้องชี้ชัดไปนิดนึงครับว่าเกษตรในทิศทางของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยในฤดูที่จะเกิดขึ้นนั้นวันนี้เราต้องยอมรับว่าในส่วนของยางพาราตอนนี้ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติไปเรียบร้อยกับราคานะครับเมื่อยางพารามีปัญหาอะไรตามมาครับกำลังการซื้อที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ลดลง พอกำลังการซื้อที่ลดลงนั้นถามว่าองค์การในเรื่องของวงการเกษตรในประเทศไทยเราตอนนี้ถ้าพูดถึงยางพารา ยางพาราก็ค่อนข้างจะมีกว้างนะครับของประเทศเนี่ยตั้งแต่เหนือจดใต้กันเลยทีเดียวนะครับถ้าจำนวนกันกี่ล้านไร่เนี่ยผมก็คงจะจำตัวเลขไม่ได้แน่ชัดแต่เอาเป็นว่าคนที่ปลูกยางพาราตอนนี้ถือว่าซึมยาวกันเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่ราคายางร่วงมาตั้งแต่ต้นปีของปี ห้าเจ็ด จนต่อเนื่องเกือบจะสิ้นปีเนี่ยยังไม่มีทีท่าว่าจะกลับคืนมานั้นแสดงว่าทิศทางการเกษตรในส่วนของนะฮะในส่วนของอะไรครับในส่วนของยางพาราในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะครับก็ยังหาทิศทางที่จะเดินทางไปต่อไม่ได้นั่นเองแน่นอนละครับเมื่อทิศทางเป็นแบบนี้เนี่ยอะไรเกิดขึ้นครับกำลังการซื้อเนี่ยจะหดหายไปในมุมของด้านเศรษฐกิจ พี่น้องชาวสวนยางไม่ว่าจะมีเงินต่างๆถ้ามีเงินก็ซื้อรถนะครับภาคอุตสาหกรรมก็จะโตนะครับมีเงินก็เดินห้างห้างสรรพสินค้าก็จะมีสินค้าที่หลากหลายนะครับก็จะโตไปด้วยเห็นไหมครับธุรกิจยางก็มีปัญหาทำให้ราคาเนี่ยนะครับไม่ดีก็ทำให้ผลผลิตทางการอุตสาหกรรมไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวต่อไปได้เช่นเดียวกันนะฮะอันนี้น่าสนใจในเรื่องของเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อมาครับทิศทางเศรษฐกิจในเรื่องของราคาข้าว ถ้าพูดถึงเรื่องข้าวนะครับวันนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องชาวนาทุกๆท่านเลยนะครับโอกาสที่จะกลับไป หมื่นห้าพัน หรือหลายๆหมื่นหรือว่าอะไรต่างๆก็ค่อนข้างจะลำบากเพราะว่าอะไรครับเพราะทิศทางตลาดโลกเนี่ยมันไม่ได้ยืนอยู่ที่ หมื่นห้าพัน นะครับทิศทางตลาดโลกก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน และไม่เกิน เก้าพัน บาทต่อตัน นะครับเมื่อเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยถามว่าทิศทางในเรื่องของเกษตรโดยเฉพาะพี่น้องชาวนาของเรา จะอยู่กันอย่างไรอันนี้น่าสนใจแน่นอนละครับเมื่อทิศทางเกษตรเป็นแบบนี้เนี่ยชาวนานะครับเขาบอกว่ามวลรวมนะฮะมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเฉพาะอาชีพเกษตรคนไทยเราทำนาพอทำนาปุ๊บกำลังการซื้อก็ไม่ต่างจากอะไรครับยางพาราอย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้กำลังการซื้อหมายความว่าในส่วนของการซื้อวัตถุเรื่องของการสิ่งที่จะไปเพาะปลูกนะครับการที่จะซื้อปุ๋ยดียายาดีเนี่ยก็เม็ดเงินก็คงน้อยลง นะฮะแน่นอนละ ถ้าใครทำธุรกิจเกี่ยวกับเกษตรในการขายปุ๋ยขายยาปีหน้าเหนื่อยแน่นอน และต่อมาครับทิศทางเป็นไงต่อเมื่อผลผลิตนะครับเมื่อใช้คุณภาพไม่ดีเนี่ยนะครับแน่นอนละก็ผลผลิตก็ต้องลดลง พอลดลงเนี่ยแน่นอนละราคาก็ไม่ดีอีกมาเจอด่านที่สามในเรื่องของราคาไม่ดีเพราะราคาไม่ดีกำลังการซื้ออุปกรณ์ในการใช้ชีวิตประจำวันในการครัวเรือนต่างๆอะไรต่างๆก็อะไรครับก็จะลดหายลงไปก็เป็นโดมิโนเด้งจากป่ายางนะฮะสวนยางมาเจอเรื่องนาข้าวพอนาข้าวปุ๊บมุมเศรษฐกิจออกมาเป็นไงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แน่นอนละภาคอุตสาหกรรมเดือดร้อนแน่นอน เราจะเห็นภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเดือดร้อนกันเดือดร้อนยังไงครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นคือเมื่อเกษตรขาดรายได้มันจะเป็นโดมิโนเด้งขึ้นไปข้างบนนะครับเพราะอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับมวลรวมการ market share ในการซื้อก็คือต่างจังหวัดเพราะต่างจังหวัดมีปัญหาทางการเงินในเรื่องของรายได้ที่เกิดขึ้นก็จะมีปัญหาอะไรต่อครับก็จะมีปัญหาเรื่องของสิ่งหนึ่งที่เรื่องของการผลิตนั่นเองเอาละครับถึงตรงนี้แล้ว ทิศทางน่าสนใจเลยทีเดียวต่อมาคือว่าต่อจากนี้ไปนะครับต่อจากวันนี้ไป เราจะเดินไปในทางไหนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อเนื่อง ห้าสิบแปด ครับนี่แหละครับอยากจะฝากไว้สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมนะครับสิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับวันนี้ก็เป็นการพูดคุยในฐานะเป็นการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวและสิ่งหนึ่งที่ผมมีประสบการณ์ตลอดเวลาในเรื่องของภาคเกษตรมา เก้า ปีเนี่ยผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของมุมสะท้อนที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของทัศนคติที่จะเกิดขึ้นในลักษณะของหลักการคิดที่จะนำไปสู่เรื่องของการวางแผนป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้นสำหรับพี่น้องเกษตรกรและภาคอุตสาหกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นยางและข้าวนะครับแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้มาพูดทิ้งท้ายไว้ไม่ใช่บอกว่าเอ้ยพูดแบบนี้เนี่ยธุรกิจเกษตรไปไม่รอดอะไรไม่ใช่นะครับก็จะมีธุรกิจอย่างมันนี่ฮะมันสำปะหลังเรื่องของอะไรครับเรื่องของอ้อยเนี่ยเขาก็ยังมีตลาดรองรับข้าวโพดก็ยังไปต่อได้นะครับอันนี้ก็ให้แง่คิดว่ามันไม่ได้เป็นเลวร้ายทั้งหมดนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไปแน่นอนนะครับในเรื่องของ ทิศทางที่เขาเรียกว่าติดลบนั่นเองนะครับวันนี้ก็คงฝากทิ้งท้ายไว้สำหรับเกษตรเป็นแง่คิดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับช่วงต่อไปเรามาพบกันใหม่กับทิศทางเรื่องของ อุตสาหกรรมในเรื่องของพลังงานที่จะเข้ามาเติมเต็มครับสำหรับวันนี้ช่วงนี้ขออนุญาตพักสักครู่ครับ